ตอน Love อีกรอบน่ะ แล้วถ้าวิธีของแกมันไม่ได้ผลละแมน
อืมงั้นลองวิธีของไอดูไหมแอนนี่ ไอว่านี่ หนังสือเล่มเนี้ยอาจช่วยแอนได้ ลองดู
แผนแรกไม่สำเร็จ ต้องเจอไม้ตาย ใครโทรมาเนี่ย ลองเลย ฮัลโหล
ผมเองแอนนี่ งานที่ผมสั่งทำเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ รอปริ้นออกมาอย่างเดียวเลยค่ะ
รีบปริ้นแล้วเอามาให้ผมด่วนเลยนะ ใจมาก
ค่ะ โอ้ ฉันลืมได้ยังไงฉันลืมได้ยังไงเนี่ยนี่เกือบซวยแล้วไหมตาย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  เกือบไม่ทัน พี่ชาย รอก่อนนะคะ เอา เอาเป็นอะไรอ่ะโอ๊ยรีบอยู่นะเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นครับ
จะ
แล้วนี่หน้าแดงๆไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย นี่เป็นไร เกิดอะไรขึ้นครับเห็นทะเลาะกับเครื่องปรินเตอร์อยู่ตั้งนานแล้วมีอะไรให้พี่ช่วยไหม
ไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะสบายดีเออ แบบ
มันเป็นอะไรอ่ะ
พอดีว่า จะจะปริ้นงานนะคะแล้ว
อืม
ยังพิมพ์ไม่ออก ค่ะ
เดี๋ยวดูให้ นี่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มึงว่าโทรหา service ดูดีกว่าเนาะ สวัสดีครับ พอดีว่าเครื่องปรินเตอร์ที่บริษัท Google มีปัญหานิดหน่อยนะครับ
รับทราบครับ Ricoh Service จะรีบส่งผู้เชี่ยวชาญไปดูแลทันทีนะครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม สวัสดีครับ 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 Ricoh Service ยินดีให้บริการครับ
โอ้ มาไวไปไหมคะ
ครับผม เครื่องปริ้นเครื่องนี้ใช่ไหมครับที่บอกว่ามีปัญหา
ใช่ค่ะ
ครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตดูนะครับ
อ๋อค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โหไวมากเลยค่ะ
ครับผม
เออสรุปว่ามันเป็นอะไรเหรอคะ
อ๋อ กระดาษในช่องมันหมดนะครับ
กระดาษหมด
ใช่ครับ
ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ปัญหาเล็กปัญหาใหญ่เรียกใช้ Ricoh Service ได้เลยครับ
ผมมีปัญหานิดหน่อยนะครับ แต่ว่าปัญหาของผมเนี่ยคงต้องขอเบอร์ไว้ติดต่อกันส่วนตัวนิดนึง ชื่อชายนะครับ รูปหล่อพ่อรวยที่สำคัญเนี่ยโสดแล้วก็มีรถขับด้วยนะครับ
เกเกรงว่าปัญหานี้เนี่ยผมจะช่วยไม่ได้นะครับ ยังไงเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
อืมแซ่บเนาะ
โอ้ แซ่บเนอะ โอ้โอ้ ทำไมอะ แซ่บเนอะ โอ้ แซ่บเนอะ
ไอ้ดูเพื่อนนี้เป็นไรเนี่ยเศร้าๆชัวร์
ไม่ได้เป็นอะไร
แกเครียดอะไรเปล่าวะ
เปล่า นั่ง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 
เฮ้ยไม่ได้ซีเรียส
เฮ้ยแกแล้วสรุปพี่ชายเขาเป็น
เป็นตุ๊ดเขาเป็นตุ๊ด พูดเล่นพูดเล่น
เสียใจ
ถึงว่ารักครั้งแรกของฉันฉันจะอกหัก แต่ฉันก็ดีใจนะที่ยังมีพวกแก ฉันมีรักแท้ละ
โอ้ โอ้โห
เพื่อนไง
จริงเหรอ
ขอบใจนะ
โอ้ยถามไหมเนี่ยว่ารักไหม
โอ้
ถามเราสอง
ฮะ
ชอบกัดมันจริงๆเลย
คนไหมว่ารักไหม
เอาก็แค่เพื่อนฉันไม่ใช่หรอ
ก็ใช่ไงแล้วถามไหมว่ารักไหม
ไม่เป็นไรรักไอ้คนเดียวก็ได้
<laughs> อะไรวะแล้วเราอะ
ไปเลย ไปเลยเป็นผู้ชายก็เป็นเหมือนกันนั่นแหละ
ไม่ได้เป็นฉันไม่ได้เป็นผู้ชายแก
นี่แหละค่ะเรื่องราววุ่นๆของพวกเราถึงว่าจะทะเลาะกันบ้างงอนกันบ้างแต่ก็ผูกพันกันนะคะ ถ้ามีโอกาสเนี่ยแอนนี่ก็จะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะคะตอนนี้บ๊ายบายค่ะ
ก็ถ้าสมมติอ่ะเราไม่กล้าพูดคำนั้นกับเขาใช่ไหม เราก็ลองเอานี่เอ้า ไอ้เหี้ย หาย เอาไปตอนไหนอ่ะ โอ้ยหูยขากล้องเลยสัส